มามามา คางชื่อเต๊ะแบบอ่อยๆได้ไหม อ่ะ อ่ะลองดูสิ อ่ะคางเลย
เต้ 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 เต้
อ่าแป๊บนึง แป๊บนึง กูไปเช่าว่าวน้ำดีกว่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามึงจะยืนตรงนี้มึงขึ้นมาดีกว่าพี่ เพราะว่ามันเด่นเอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เรียกมาค้างเรียกมาค้าง
สบาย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 
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาคางสิขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นเหรอ
เออ
เฮ้ย
คางคาง
โอ้ย โอ้ย เจ๊จ๋า เจ๊จ๋า โอ้ย ไป ไป ไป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 
เฮ้เฮ้เฮ้ จังสันเบิ่งหุ่นละฮุก
เฮ้ยเมื่อกี้คางชื่อใครวะพี่
ชื่อชื่อเตะชื่อเตะ
ฮะ
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
ขอฟังใหม่ขอฟังใหม่ได้ไหมขอฟังใหม่ได้ไหม
โอ้ย
เอาฟังใหม่ฟังใหม่สิ
ขอฟังใหม่ขอฟังใหม่
เตะเอ้ยเตะจ๋า เตะจ๋า ไป โอ้ยไป ไปเบาๆเหรอเฮ้ย
เดี๋ยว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 
ไปไปเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวพี่พี่
พอก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้คางคางชื่อใครกันแน่
พอก่อน
เมื่อกี้คางชื่อใครอ่ะ
ชื่อเตะ
ไม่ผมบอกให้คางชื่อเต้นะทำไมไม่แปลเลยปอปลาปอปลา
เอ้าเตะพี่ขางชื่อเตะนะ
เอาใหม่สิ
เตะจ๋า เตะจ๋า โอ้ยไป ไป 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 ไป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 
เฮ้ย ถ้าปลายแรงขนาดนี้กูบอกเลยมดลูกฉีกว่ะ
น้ำมันเหลืองไว้แล้วพอแล้ว
โอ้
อ่ะทำไมพี่ปายไม่ขึ้นมา พี่ปาย
โน่นโน่น
เฮ้ย เอาหวอมาแล้วเหรอ
ให้มันค้างสิให้มันค้างสิ
คลางคลางคลาง
กูลงอ่ะ
ค้างมาค้างมา
ขึ้นมา
ค้างมา
คลางไงคลาง
กูลงเอง ค้างมา
เอาไปไหน จะจบแล้วนี่จะจบแล้ว
เอาคาง
ค้างอะไรวะ
คางไง
มึงค้างมาสิ
ไม่ค้าง
เนี่ยก็เวลากูไม่ยืนอยู่ด้วยมึงก็ไม่กล้าค้างอ่ะ
มึงก็ค้างไปสิ
เอามึงค้างเร็ว
เอ้า
เอากูยืนอยู่เป็นเพื่อนก็ได้ ใช่ไหม เอามึงค้างมึงค้างก่อนเหรอค้างก่อน
เอาคางคางคาง
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เออเออเออ อะ อะจะ
พอก่อนพอก่อน
อีภรรยาไม่รักดิ
เฮ้ย อย่าว่าไง
มึงเป็นเมียเขาให้มึงค้างอย่างนี้เหรอ
ไหนไปเอาเมียตัวจริงมาสิ มาเนี่ย ไปแสดงความรักที่ให้เห็นกันหน่อยสิวันนี้ที่แสดงความรักต่อกันนะตั้งแต่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วไปไหนดูสิ
ไม่หรอกให้พี่สองคน ให้พี่สองคน เดี๋ยว กูเคยบอกแล้วนะถ้ากูชอบผู้ชายขึ้นมาใครรับผิดชอบ
เจ๊ อย่าพูดอะไรออกมานะคนเยอะ
ในจังหวะนั้นเอง นุ๊กธนดลก็ได้เอาหน้าไปใกล้เต๊ะตระกูลตอ ใกล้เข้าไปอีกใกล้เข้าไปอีกเต๊ะตระกูลตอเลี้ยวไปทางขวาไปมองคุณนุ๊กธนดล เหตุการณ์ที่ไม่ความคาดฝันก็เกิดขึ้นฮะ
เดี๋ยวนะ มึงไปเถอะไป
อ่ะถึงเวลาของเขาแล้วถึงเวลาของพี่สองคนแล้ว
โอเค
เหลือเวลาอีกแค่สิบนาทีนะลองอีกคนละเพลงพอนะ แล้วลมมันลงจะลงแล้วอีกคนละเพลงพอ
ปาด
สิบนาทีตาบ้านกูจบป่ะพูดนี่
ใช่
เบิดเพลงอ่ะ
อ่ะแล้วเราเราเรา
อย่าว่ารู้อย่าว่ารู้พ่อแล้วอย่าว่ารู้อย่าว่ารู้
ตามดีกว่า
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเอ็งกล้าทำมันค้าเปล่าวะ
มานี่มานี่
เอ็งเอ็งกล้าทำมันค้าเปล่าวะ
อะไร
มึงก็รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันมึงจะให้น้องมันหยามกูได้ยังไงวะ
มันทำอะไรมั้ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มึงทำใหม่สิมึงทำใหม่สิ
เอ็งเอ็งกล้าเหรอ
มึงคิดกูไม่กล้าเหรอ
เองไม่กล้าเหรอเดี๋ยวฆ่าเอง ไม่ได้ทัวร์ลงแน่นอน ทัวร์ลงแน่ไม่ได้อ่ะ
เวลาเวลา
เอาเวลาอะไรครับผมก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ในที่นี้แล้วก็ทางบ้านนะครับคอนเสิร์ตวันนี้จบแค่นี้นะครับผม
ไม่ส่งต่อให้เขาสิ
อ๋อส่งต่อให้กับพี่นุกพี่ปายสำหรับเต๊ะคะแนนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
เอาประมือให้กับเต๊ะตระกูลตอและคะแนนนัจนันท์ด้วยครับผม กูก็เลยเดี๋ยวลงไปเปิดตัวใหม่ เฮ้ย อยากให้ทุกคนคิดว่าเรายังไม่ได้ขึ้นไปบนเวทีนะ คิดซะว่าเราเพิ่งเจอกัน ขอบคุณทุกคน ที่มาร่วมอยู่กับพวกเราในบรรยากาศที่แสนดีแบบนี้ สวัสดีพี่ๆที่อยู่ในไลฟ์สดด้วยนะครับทั่วประเทศเลย และช่วงเวลานุกกับปายอยากให้ทุกคนสนุกให้เต็มที่ปลดปล่อยมันออกมา จะลามคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวานให้โยนทิ้งไป ได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับต้าวานทั้งคู่เลยฮะ กันก็รู้เราคบกันมานานผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน หยอกล้อเล่นกัน สร้างความผูกพันจนวันนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนไป
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันแบบไหน ไม่อยากให้คิดไปไกลมากกว่านี้ หยอกล้อเล่นกัน มากไปมันไม่ดีไม่อยากให้เป็นแบบนี้เข้าใจ ไหม
ก็เรามันคิดไปไกล ให้กลับคืนคงไม่ไหว
หยุดแค่นั้นก่อนได้ไหม ไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวานให้โยนทิ้งไปได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
สวัสดีพี่ๆชาว เก้าสิบเก้า เก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า และทุกคนครับ
อ่าแล้วก็มีคำต่อด้วยคืออ่านอ่านอ่านมาเราจดมา
บอลาเชอรี่
อะไรนะเก้าเก้าเก้าแลบ
บอลาเชอรี่
อ่าอันนี้คือคำเต็มนะฮะคำเต็มนะครับผม ดีใจที่ได้มาร้องเพลงอยู่บรรยากาศที่ดีขนาดนี้กับพี่พี เอฟ ซี ทุกคน
ก็เรามันคิดไปไกล ให้กลับคืนคงไม่ไหว
หยุดแค่นั้นก่อนได้ไหม ไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
ช่วยกันได้ไหม
ฉลามคนนี้จะมีแต่
สุดยอดมาก
ไม่ใจฉันมันอ่อน
เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ให้เราคู่กันได้ไหม รักนะไอ้ตาหวาน
ตาหวานยังคงดูเหมือนเดิม อดีตที่คอยทำลายหัวใจความเจ็บปวดที่เขาทิ้งไว้ โดนไปมันสิหายเองความเจ็บปวดที่เขาทิ้งไว้ โดนไปมันสิ โอ้ สุดยอดมากฮะ ขอบคุณมากๆทุกคนนะครับ ที่ร้องเพลงนุกได้ยอดวิวอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าทุกคนร้องได้หน้าเวทีก็ปลื้มใจมากนะฮะ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผมพี่น้องทุกคนครับ ขอบคุณครับ เอ๊ะ ห่วย จะได้ไปเล่นไอ้ มันจะเล่นมุกละยานพ่อห้าวะ
ครับขอบคุณทุกคนมากวันนี้ นุ๊กธนดล ครับ ขอบคุณมากที่มารับเชิญออฟมานี้นุ๊กปายนะ สนุกไหมครับ
เฮ้ย ใครก็ตามอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ฮะ
อย่ามายุ่งนะเว้ย
ผมไม่เชื่อหรอกถ้าไม่หอมแก้มกันน่ะ
นักเลงกระจอกเลยว่ะ
เฮ้ย จะมาพูดอะไรกับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเล่นตอนนี้ก็ไม่มีใครดูเราหรอกให้เขาลุกขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวให้พี่ปายมายืนก่อนอ่าเดี๋ยวเตรียมตัวก่อน
อ่ะพี่พี่พี่ก่อนดีกว่า
พี่ปาย พี่ปาย เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้นะอ่า
เดี๋ยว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 
แล้วพี่ปายไม่ต้องทำอะไรนะ
เดี๋ยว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 
อย่ายิ้มอย่าทำขมิบหน้าต่างๆ
ดูชื่อไม่ก่อนตอนนี้ไม่มีปัญหา ดูชื่อไม่ก่อนตอนนี้ไม่มันมีปัญหาอันนี้ของนุก อันนี้ของออฟ
ขอบคุณครับป๋าครับ
อันนี้ของเต้
อ๋อมีไมค์ประจำตัว
ไม่มันมีปัญหากูหลังเวทีแล้ว
อ่ะ
คือมันมีอะไรนักหนาที่กูจะกูจะกอดพี่คะแนนจะเป็นไร
เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ฮะ มึงรักพี่คะแนนเหรอวะ
อย่ามาทำอย่างนี้นะ หนูมานุกมา
อ๋อมึงบ้าเปล่าวะ
อย่าไปใกล้ผู้หญิง
ไม่ได้ตั้งใจใกล้อยู่แล้วคือแบบมันมันมันรัวไง
นี่ไปอยู่กับเงี้ย อย่ามา ทำอย่างนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
มึง มึง มาอยู่นี่อย่าไปแกล้งผู้หญิงหนู
เมย์มาดิ
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะแล้วแป้งตลับเต็มเสื้อกูแล้ว ถ้ากูเล่นฟิตเนสมากูจะไม่ว่าเลยนะ
เดี๋ยว
เพื่อคนดูไง
เดี๋ยวตอนนี้ก็สับสนว่าใครรักใครกันแน่วะ
เดี๋ยวนะมันตอนนี้กูต้องเก่ง เฮ้ย ออฟออฟออฟ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเคยดูเด็กน้อยไหม
เด็กน้อย มันกินแรงขนาดนั้นเหรอ
เอา เอา มึงกล้าเห็นปลายแบบแบบมึงเห็นไอเอา
พี่นุ๊ก
เอาทำไมจะไม่กล้าเอามาสิจะทำให้ดู
พวกคุณบอกให้ผมยืนอยู่เฉยๆผมก็ยืนอยู่เฉยๆแล้วคุณจะมาอะไรเนี่ย
ยกเสื้อขึ้นผมจะเป่าท้องคุณยกเสื้อขึ้น
ไม่คนนี้คนนี้ยังธรรมดา โน่นโน่นโน่น อ่ะยกยกเสื้อขึ้น
เดี๋ยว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 ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมมึงไม่กล้าอยู่ใกล้กูวะ เฮ้ย กลัวอะไร
อ่า
กลัวอะไร
กลัวทัว
มานี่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 เดี๋ยวถือโอกาส
ลากมาลากมานี่ลากมานี่ลากมานี่
มานี่มานี่เดี๋ยวถือโอกาสตรงนี้พอดีมา
คือตอนนี้เนี่ยผมเขาได้บอกว่าทุกวันนี้ จะจะไปกรุงเทพเนี่ยไม่ต้องไปบกสแล้วไปไหนวะ
ทำไม
ไปไหนวะ
ไปไหน
ไปไหนล่ะ
ไปบ้านสิงห์ไง
ทำไมอ่ะ
ทัวร์เยอะมาก
เดี๋ยวคือผมจะถือโอกาสตรงนี้บอกเลยว่าผมก็
กูบอกไว้เลยว่าที่ทัวร์มาลงเพราะพวกมึงพูดกันเองนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ผมพูดก่อนอันอันอันอย่าอย่าเพิ่งเล่นมุกนะ
ครับ
อ่ะ
อ่า
ผมกับคะแนนเป็นเพื่อนกันมา ตอนไม่ใช่ไม่ได้เล่นมุกก็บอกแล้วไง ผมกับคะแนนเนี่ย ผมกับคะแนนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่ค่ายผมก็ได้รู้จักคะแนนด้วยอ่าเพราะว่าตอนนั้นผมผมจะไปไปร้องเพลงกับคะแนนตลอดใช่ไหม
อย่าเรียกคะแนนบ่อย
เพราะตอนนั้นผมจะไปร้องเพลงกับเอ่อ อีอีหนูของผมนี่แหละ
ว้าวดี
ผมเลยรู้จักคะแนนแล้วเพลงไอ้อุ้ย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 อะไรที่กินกระลองกับคะแนนตลอดเลยนะครับผมก็บอกไว้เด้อบางคนบ่ฮู้ว่ารู้จักกับคะแนนผมไปคอมเมนต์หยอกคะแนนนิดๆหน่อยๆผมเป็นเพื่อนกันครับ
คือจริงๆเราไม่ค่อยถ่ายรูปด้วยกันนะคะทุกคนในค่ายไม่เห็นกันนู้นเบื่อ
คือ
ก็เลยมาถ่าย
คือ ในค่ายเดียวกันเราเราอย่าสร้างประเด็นดีกว่าในค่ายเดียวกันใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมออฟ
เฮ้ยอันนั้นมันได้นะอันนั้นมันเอทิกไง
อ๋อคนละค่ายอย่างเช่นสิงห์มิวสิกกับสิงห์เรคคอร์ดนี่เหรอ
บ้าดิ
เฮ้ย อะไรนะมึงว่าไงวะ
สิงห์มิวสิกกับสิงห์เรคคอร์ด
พี่ไม่ได้รักศิลปขวาเลยนะออฟ
พี่รักที่ค่ายไหน
เอสพิก
ไม่พี่ไม่รักศิลป
ฟ้าใสประกายดาว
เอ็นพีฟ้าใสไง
เอาตรงนะ มึงอยู่กับคะแนนก็ดีอยู่แล้วมึงไม่น่าไปปล่อยใจให้กับฟ้าใสประกายดาวเลย
โอ้
ก
ฟ้าใสู
กูไม่ได้ปล่อยหรอก พวกมึงนะยุกูตอนเนี้ย
เขาบึ้มนะ
คือกูขอจิ้นคนเดียวพอกูไม่จิ้นคนอื่น
นะ
อย่า
โอ้ก็แค่
ถ้าถ้าจิ้นจริงเขาต้องแบบคล้ายๆจะหอมแก้มอย่างเงี้ย
ไอ้ มันก็แค่กอด เออก็แค่กอดแค่โอบจริงๆแล้ว
อ๋อ
โอ้ระดับระดับพี่นะมึงก็รู้ว่าเวลาอยู่รถบนรถตู้ กอดทั้งหอม
กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ มึงทำได้หรือเปล่า
เฮ้ย
เอาแล้วพี่
วันนี้มึงไม่เห็นเหรอที่มันทำอ่ะ
ทำได้หรือเปล่าเนี่ย
เออ
ทำได้เปล่า
เออเอาพูดเออ เฮ้ย
ทำได้เปล่า
เออ
ทำได้ไหม
โอ้ยกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
พี่
เดี๋ยว
ทำได้เปล่า
กู เวลา ปากมึงเข้าไปอยู่ใกล้
มึงทำได้เปล่า
ปากมึงอยู่ใกล้หูเขากูขาอ่อนว่ะ อะไร
ทำได้เปล่า
ไม่นี่นี่ให้กูเคลียร์ เอาเอา
มึงไปทางนู้นสิครับมึงอะไร
เอาเอาตรงๆเดี๋ยวมึงฟังกูก่อน
ผม
โม้ไง
บางครั้งบางทีมึงอย่ามึงก็อย่าถือสา กูกับมึงอยู่ด้วยกันมานาน
มึงก็ไปกอดหอมบักออฟหน่อยไป
เอากูให้
ไปสิ
แล้วก็มาโม้ว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้คุณกล้าทำกับผมไหม
ทีหลังมึงถ่ายคลิปไปนะออฟออฟออฟเวลาพี่หอมมึงถ่ายคลิปไปนะ
เหรอ
เออเวลาไอ้หอมมูเนี่ยมึงถ่ายคลิปไปเลย
ผมถ่ายไว้แล้วก็ save ไว้ที่ตอกเยอะนะเวลาอยู่บ้านตอนตอนอยู่บ้านเดียวกันน่ะ
เออ
ไม่ได้โพสเฉยๆ
ไม่มึงโกหก
ฮะ
กูไม่เคยเห็นกูเห็นแต่มันมาหอมแก้มกูพี่นุ๊กแต่เนี้ย หอมแก้มกูออฟโอบแก้ม
อ่า
นี่ไง หอมกันทั้งวันวันนี้
ออฟมันคือการแสดงนะออฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเข้าใจ สู้ๆ
เวลาเวลาเวลา
เวลาอีกแล้วเอ็งคิดว่าตำรวจคนนี้ข้าข้าโง่เหรอ
อ่ะ
ถ้าเอ็งไปซื้อเอ็งก็หนีไปสิวะ
อ่ะ
ตำรวจก็เลยบอกว่า งั้นเอ็งรออยู่นี่ข้าจะไปซื้อบุหรี่เอง
อ่ะ
ปุ๊บสุดท้ายโจรหนีไปแล้ว
นี่มันถึงที่ที่ตีหรือยังเนี่ย
ครับฮาแล้วนะ
มันหาแล้วเหรอ